ล่าสุดอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้โชคดีไปแก้บนด้วยการจุดประทัดได้โชคต่อจากหางประทัด สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับท่านที่นะครับติดตามอ่างน้ำมนต์นะฮะตัวเลขโสรสสารตะนะฮะงวดก่อนก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะฮะเป็นเลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่นะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ติดตามนะฮะเดี๋ยวหนูจะอัปเดตทันทีนะฮะเมื่อมีตัวเลขลงอ่างน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของการจุดประทัดมาฝากกันก่อนนะฮะเพราะช่วงนี้นะฮะผู้คนนะคะก็ทยอยกันไปขอโชคขอลาภกันเรื่อยๆนะฮะจากการจุดประทัดของพี่ผู้หญิงท่านนี้นะฮะหมายเลขประทัดก็คือ22 แล้วก็507นะฮะแล้วก็ตีออกมานะครับเป็น705นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยและน่าสนใจนะฮะตรงเจ้าสัวเฮงเลยนะฮะเพราะว่ามีนะครับประชาชนนะครับหรือลูกศิษย์ลูกหานะครับได้โชคจากการไปบนบานเจ้าสัวเฮงก็ถือว่ามากมายนะครับเมื่อประสบผลสำเร็จแล้วนะครับก็นำน้ำแดงไปถวายเป็นขวดเลยนะครับจากนั้นนะครับที่อาศรมฤาษีเณรก็จะบริจาคให้กับประชาชนต่อนะฮะเอาละครับมาดูในส่วนของเรื่องราวนะครับสรุปเหรียญทองนะครับโอลิมปิกกันบ้างนะครับถือว่าเป็นการปิดการแข่งขันไปแล้วนะครับสรุปเหรียญทองนะครับสหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขก็สวยเลยทีเดียวนะครับมี39ทอง41เงินนะครับ33ทองแดงนะครับรวมเป็น113นะครับเหรียญมาดูอันดับของไทยกันบ้างนะครับอันดับของไทยก็คืออันดับ59นะครับมีอยู่1เหรียญทองนะครับแล้วก็1นะครับเหรียญทองแดงสรุปเป็นนะครับ2เหรียญนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะลำดับก็ถือว่าสวยนะครับ59นะครับเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเอาละฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปลอดภัยจากนะครับการระบาดของไวรัสในขณะนี้สวัสดี